รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่มีต่อการศึกษาของไทย ทรงพระราชทานเงินส่วนพระองค์เพื่อจัดตั้งโครงการกองทุนการศึกษา โดยมีพระราชประสงค์เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สืบสานสานต่อโครงการกองทุนการศึกษา ซึ่งถือเป็นโครงการพระราชดำริโครงการสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งใน 155 โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าโครงการกองทุนการศึกษา วันนี้เรามาที่โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองกันค่ะ
หนูเป็นนักเรียนทุนในโครงการกองทุนการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อหนูเรียนจบแล้วหนูได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหนู ซึ่งหนูมีความตั้งใจไว้ว่าหากหนูได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนของหนู หนูจะทำให้เด็กเป็นคนดีในสังคม หนูซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อย่างหาที่สุดไม่ได้ และความมุ่งมั่นตั้งใจของหนู หนูจะสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองตลอดไปค่ะ
กระผมมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ผมจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และจะเป็นคนดีให้แก่บ้านเมืองครับ
โรงเรียนหนองปรือพิทยาคมเป็นโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาในรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 พลเอกสุยุทธ์ จุลานนท์ ในตอนนั้นท่านเป็นองคมนตรีได้นำพระราชประสงค์มาแจ้งกับทางโรงเรียนว่าโรงเรียนได้รับโปรดเกล้าให้เป็นโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา พระองค์มีพระราชดำริให้สร้างคนดีให้บ้านเมืองหลังจากนั้นทางโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาตามแนวพระราชดำริสร้างคนดีให้บ้านเมืองโดยจัดกิจกรรมกำหนดคุณธรรมคนดีคือคนที่มีคุณธรรมการดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในเริ่มแรกเราได้กำหนดเป้าหมายคุณธรรม 1. มีวินัย 2. ซื่อสัตย์ 3. ขยัน 4. รับผิดชอบ 5. พอเพียงเราได้สอนนักเรียนให้มีคุณธรรมพึงประสงค์หรือคุณธรรมตามทั้ง 5 ประการนี้ พัฒนานักเรียนโดยมีกิจกรรมทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ด้านมีวินัยก็สอนนักเรียนให้รู้จักการมีวินัยตั้งแต่เรื่องการแต่งกายและความรับผิดชอบต่อกฎหมายบ้านเมือง ด้านซื่อสัตย์ก็ให้นักเรียนได้มีพฤติกรรมความซื่อสัตย์ในการทำการเรียนการสอนและการสอบ ด้านความขยันให้นักเรียนได้ลงมือทำงานทั้งในโรงเรียนและที่บ้านและช่วยเหลือสังคม ด้านความรับผิดชอบให้นักเรียนได้รู้จักช่วยเหลือสังคม เพราะว่าสังคมคือส่วนรวม นักเรียนทุกคนหากมีความรับผิดชอบ สังคมก็จะดีขึ้น ด้านความพอเพียงให้นักเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆนี้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และนำไปสู่ครอบครัว ต่อมาโรงเรียนนั้นได้ทำการพัฒนาจากโรงเรียนที่ทำงานแบบปิดทองหลังพระสู่สมัยในรัชกาลที่ 10 ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้ง 4 ประการ คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี ทั้ง 4 ประการนี้ได้ดำเนินการสืบสานรักษาต่อยอดจากรัชกาลที่ 9 สู่รัชกาลที่ 10 ทำงานพัฒนาสังคมจากโรงเรียนไปสู่สังคมท้องถิ่นทำให้ความดีกระจายไปสู่ตำบล หมู่บ้าน ชุมชน และอำเภอ ขยายวงกว้างออกไปตามแนวพระราชดำริที่ว่าสร้างคนดีให้บ้านเมืองครับ